สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะพบกับพี่นี่อีกแล้วนะคะ วันที่ ยี่สิบ มีนา หกสาม นะคะ ผู้ใด อ่า ได้เบิ่งคลิปพี่นี่เมื่อวานนี้นะคะกะเนาะพี่นี่ก็แบ่งปันทุกๆคนนะคะ แบ่งปันเนาะผู้ใดทักไปนะคะ อาจจะตอบช้าแน่ก็ขอโทษนะคะ ขอโทษทุกๆคนเนาะขอโทษนะคะ เพราะว่าหยังคะเพราะว่าพี่นี่ เอ่อหลายเนาะเฮ็ดเนาะทั้ง เอ่อวางเลขแน่ทั้งสอนทั้งหยังเนี่ยนะคะ ทักไปทักได้นะคะ ทักหาพี่นี่หรือว่าจะทักหาแอดมนเพิ่นก็ได้เนาะทักหาแอดมนได้เลยนะคะ เพิ่นก็สิตอบนะคะ แล้วก็สิดึงเข้าห้องเนาะ มื้อนี้นะคะพี่นี่ได้เอาสูตรห้องแดงนะคะ ห้องแดงล็อตโต้มาแบ่งปันนะคะ มีสมาชิกท่านหนึ่งนะคะ ทักไปว่าพี่นี่คือบ่ลงห้องแดงล็อตโต้ให้แน่นะคะ พี่นี่ก็เลยอ่ะเนาะยังไงถ้าเมื่อท่านขอมาพี่นี่ก็จัดให้นะคะ สูตรนี้นะคะพี่นี่วางในห้องนะคะ เด้งไหลแต่เช้านะไหลตั้งแต่เช้าตั้งแต่รอบแรกตอนตอนนี้น่าจะรอบที่สิบสองหรือสิบสามแล้วนะคะ พี่นี่ก็เอามาแบ่งปันให้ทุกๆคนนะคะ เสียงนะคะพี่นี่ ว่าเสียงตอนตอนนี้เสียงที่มันดังๆนี่ค่ะเพราะว่าเอ่อ พี่นี่อยู่นะคะ อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งเนาะมันจะเป็นบ้านบ้านสวนนะคะได้ยินเสียงนกเสียง ได้ยินเสียงนกปะคะได้ยินเสียงนกกันปะคะคะธรรมชาติบรรยากาศดีนะคะก็โอเคนะคะ วางเลขก็ เข้าดีนะคะ เพราะว่าบรรยากาศให้เนาะ ค่ะมานะคะ ทุกคนนะคะ ผู้ใดอยากเข้าห้องนะคะ ก็ทักพี่นิมานะคะพี่นิตอนนี้พี่นิมี สี่ห้องนะคะผู้ใดอยากเข้าห้องใดมาวินเจดนะคะ ห้องฟ้าห้องหวยนะคะ หรือจะเข้าห้องแดงล็อตโต้ก็ทักมาเด้อทักมานะคะ อย่าลืมนะคะ กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อรับคลิปใหม่ๆ สุดใหม่ๆที่พี่นิวางให้นะคะ พี่นิก็จะพยายามนะคะ จะพยายามวาง อ่าเลข ในห้อง YouTube ให้ทุกคนนะคะ ก็จะวางพยายามลงคลิปให้นะคะ อยากอยากลงให้ทุกมือนะคะอยากลงให้ทุกมือแต่ว่าเขาก็แบ่งห้องกันไปเนาะมือนี้ลงของอันห้องแดงมืออื่นลงของห้องฟ้ามือฮื้อลงของเจดมือฮื้อเอ่อมือตึงอย่างคนอื่นเนี่ยประมาณเนี่ยก็ลงมาวินไปนะคะ แบ่งกันไปนะคะเนาะค่ะสูตรที่พี่นี้ใช้นะคะ ก็เริ่มตั้งแต่ รอบที่หนึ่งมานะคะพี่นี่ไส้นะคะไส้สูตรนี้นะคะ แล้วก็ จะสังเกตเลขนะคะ สังเกตเลขมาตั้งแต่รอบที่ อ่าแปดสิบเจ็ดนะคะ เพราะว่า ถ้าพี่นินักเรียน ลูกศิษย์สมาชิกพี่นินะคะ ที่อยู่ในห้องจะรู้นะคะว่าพี่นิสอนแบบใดนะคะอ่านะคะ ถ้าใครอยากเรียนนะคะ ใครอยากเรียนนะคะกับพี่นินะ การเบิ่งเลขมองเลขนะคะเฮาเล่นบ่ต้องไปเล่นมั่วนะคะเฮากะ อ่ามีการ สอนนะคะ พี่นิก็สอนเนาะสอนการดูเลขมองเลขนะคะ ค่าบูชาครูร้อยห้าสิบเจ็ดบาทเท่านั้นค่ะเท่านั้นนะคะ ไม่ได้มากได้มายแต่คุณเอาไปใส่หาเงินแสนเงินล้านได้นะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริงเนาะการันตีได้นะคะ เนาะ แล้วพี่นี่ก็จะใส่รอบที่แปดสิบแปดนะคะ ยกตัวอย่างรอบที่แปดสิบแปดนะคะ รอบที่แปดสิบแปดนะคะ รอบที่แปดสิบแปดก็จะเป็นสี่ สาม เจ็ดแม่นไหมคะ แม่นไหมคะสี่ไม่ใช่ไม่ใช่สองเอ่อหกสองแปดแปดเจ็ดนะคะหกสองแปด หกสองแปดนะคะ แปดเจ็ดค่ะ นะคะ มา คำนวณนะคะ มาเห็ดนะคะเห็ดหาเลขสองตัวไปวิ่งบนลูดล่างนะคะ หรือวิ่งบนวิ่งล่างหรือลูดบนลูดล่างแล้วแต่ทุนนะคะ เราสังเกตเลขนะคะ ว่าเราจะแท้งแบบไหนเราจะได้ถอนไว้นะคะเนาะมาเราเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มกันเลยจากรอบที่ หนึ่งนะคะ รอบที่หนึ่งนะคะ เราก็จะใช้รอบของที่แปดสิบแปดนะคะ มานะคะใช่ยังคะใช้หลักนี้เลยนะคะพี่นี่ใส่หลักนี้นะคะ บางตอนเศร้าเนาะ อ่ามันคืออะไรคะอันนี้คือหน่วยค่ะหน่วยบนนะคะ ทำไงคะ บวกก็คือเพิ่มแต้มนั่นแหละเนาะเพิ่มแต้มง่ายๆค่ะง่ายๆนะคะ ใส่ได้จริงนะพี่นี่จะบอกนะใช้ได้จริงนะแล้วก็วางจริงในห้องด้วยนะคะลูกศิษย์ทุกคนได้ถอนกันนะคะอ้าวหามาเบิ่งว่ารอบที่ หนึ่งมันจะมีบอนะคะเรามาหาออกเราหาออกมาเลยนะคะเราหาออกมานะคะแปด เพิ่มแต้มคืออะไรคะ แปดแล้วก็เก้าเห็นปะคะ แปดแล้วก็เก้ารอบที่หนึ่งมีมีมีบ่คะแปดเก้านะคะรอบที่หนึ่งแปดหนึ่งเจ็ด เก้าแปดค่ะ เป็นไงคะ สองเด้งสามเด้งเห็นปะคะรอบแรกอะโอ้ยสวยงามอลังการนะคะค่ะรอบต่อไปเขาก็ใส่เจ็ดนี่ค่ะ เจ็ดแล้วก็แปด รอบที่สองมาตัวไหนคะรอบที่สอง เก้าห้าเจ็ด สี่สองมันปะคะ เป็นไงคะ เก้าห้าเจ็ดสี่สองเจ็ดมาเห็นปะคะก็ได้หนึ่งเด้ง เนาะรอบต่อไปค่ะเขาก็ใส่เจ็ดค่ะเจ็ดแล้วก็แปด รอบที่สามมาตัวไหนคะ เจ็ดแปดเจ็ด สี่หก เห็นไหมคะ รอบที่สามนะคะ เจ็ดแปดเจ็ดสี่หก ลากแตก ได้สองเด้ง แค่นี้ได้ถอนแล้วนะคะ แค่นี้ได้ถอนแล้วเนาะ แค่เขาสังเกตเลขว่าเลขมันเป็นแบบใดมาแบบใดคะแต่เบิ่งแบบนี้บางคนก็จะดูไม่รู้ก็จะบ่ฮู้จักดอกค่ะบ่ฮู้นะคะ ทุกคนที่เขาไปเรียนนะคะ ก็จะฮอดบางอ้อนะคะ เนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เนาะ ถ้าไผบ่ท่านได้เข้าใจนะคะ ก็ทัก ไอ ดี พี่นีมานะคะ อยากเรียนนะคะ ทักพี่นีมาเลยนะคะอ่ะต่อไปค่ะเจ็ดแล้วก็แปดเหมือนเดิม รอบที่สี่มาตัวไหนคะ รอบที่สี่มาหกเก้าศูนย์เจ็ดห้า หกเก้าศูนย์ป่ะคะ เจ็ดห้าอ่ะ เห็นปะคะ เป็นนะคะ มันก็ยังเดินนะคะเจ็ดเห็นไหมลงล่างเห็นปะคะอ่ะต่อไปค่ะศูนย์แล้วก็ศูนย์แล้วก็อะไรคะศูนย์แล้วก็หนึ่ง ปะคะรอบที่ห้ามาตัวไหนคะรอบที่ห้า ศูนย์แปดศูนย์ เก้าห้า เป็นไงคะ หนึ่งเด้งค่ะ แม่นบ่ เดี๋ยวนะคะรอบที่ห้ารอบที่หกรอบที่สี่ เดี๋ยวนะคะพี่นี่กดลงนะคะอ้าวแมนนะคะ รอบที่ รอบที่หกนะคะเขาก็ใส่หลักนี้ค่ะ ศูนย์แล้วก็ หนึ่งมันปะคะ ศูนย์แล้วก็หนึ่งรอบที่หกมาตัวไหนคะรอบที่หกมา ศูนย์หกสอง หก แปดมันปะคะ เห็นปะคะมันก็ยังได้หนึ่งเด้งนะคะเพราะขึ้นขึ้นบนนะคะอ่ะรอบต่อไปเขาก็สิใส่ หลักนี้ละค่ะหลักหน่วยบนเนี่ยบวกเพิ่มแต้ม ก็จะเป็น อ่าสองแล้วก็สามเห็นปะคะรอบที่เจ็ดมาตัวไหนคะ รอบที่เจ็ดมาตัวไหนคะ หนึ่ง อ่าห้าหนึ่งแปดนะคะห้าหนึ่งแปด หนึ่งเก้าค่ะ รอบนี้หลุดนะคะ เห็นปะคะ เพิ่งหลุดนะเพิ่งหลุดนะ อ่ะต่อไปค่ะเขาก็ใส่หลักนี้นะคะอย่าอย่าหลงนะอย่าหลงนะคะใส่หลักหน่วยบนนะคะ แปดแล้วก็เก้าค่ะรอบที่แปดมีไหมแปดเก้านะคะ มาสี่สองหนึ่ง เก้าห้าค่ะ เห็นปะคะ หนึ่งเด้งนะคะขาลูดนะคะขาลูดถูกใจนะคะ ถูกใจขาลูดนะคะอ่าต่อไป หนึ่งนะคะรอบนี้นะหลักนี้นะ แล้วก็สองนะคะ รอบที่เก้ามีปะคะ เจ็ดสองห้า สาม สาม เห็นปะคะ ขึ้นบน อ้าว ต่อไปใช้หลักหน่วยบน ห้า แล้วก็หกนะคะ ห้าแล้วก็หกนะคะ ห้าแล้วก็หกนะ ห้าแล้วก็หก อ่า กล้องพี่นี้ เดี๋ยวพี่นี้ขยับนิดนึงนะคะ ห้าแล้วก็หกนะคะ ห้าแล้วก็หก รอบที่สิบมีไหมคะ ห้าหก ห้าสามหก หกศูนย์ค่ะ ห้าสามหก หกศูนย์ เป็นนะคะ ห้าหกขึ้นบน ลงล่างได้สามเด้ง ลากแตกพร้อมเห็นปะคะ ตัวนี้กับตัวนี้นะคะ อ่า ต่อไปค่ะ หก แล้วก็เจ็ด รอบที่สิบเอ็ดมีไหมคะ หกเจ็ด ห้าห้าศูนย์ หกสองค่ะ เห็นปะคะ ลงล่างหนึ่งเด้ง รอบที่สิบสอง ศูนย์นะคะ หลักนี้นะ อย่าลงนะ หนึ่ง รอบนี้มีไหมคะ ศูนย์หนึ่ง รอบที่สิบสอง เก้าสามเจ็ด ห้าศูนย์ค่ะ เห็นปะคะ รอบที่สิบสามนะคะ รอบที่สิบสาม อ่า แล้วก็ใช้เจ็ด แล้วก็แปด รอค่ะ มาเบิงมาลุ้นกันนะคะว่ารอบที่สิบสามมาไหมนะคะ จะเข้าหรือจะหลุดเนาะ แต่ถ้าเป็นลักษณะนี้ถามว่าทุกคนเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ว่ามันลากแตกสองเทือนะคะ แล้วก็มันกระสอมเด้งนะคะ หลุดกี่รอบหนึ่ง หนึ่งรอบ เด้งอีกรอบ เพีย เพีย ถามว่าได้ถอนบ่ ได้ถอนค่ะ แต่บางคนดูเลขไม่เป็น เบิ่งเลขบ่เป็นเฮ็ดจั่งใดคะ เล่นแล้วก็เสียค่ะ เนาะ นี่คือวิธีการมองเลขเบิ่งเลขนะคะ พี่นี่ก็เอามาแบ่งปันทุกๆคนเนาะ ค่ะ ถ้าใครสนใจอยากเข้าห้องเข้ากลุ่มนะคะ ทัก ไอ ดี พี่นิมานะคะ แอดมนก็ได้นะคะ แต่อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ Subscribe นะคะ กด Subscribe พี่นินะคะ กดติดตามนะ ทุกคนจะได้สูตรนี้ไปใช้แล้วก็เล่นตอนที่เลขมันยังไหลอยู่นะคะ เนาะ ก็อยากจะให้ทุกคนนะคะ อ่า โชคดี ให้ได้เงินหลายๆ ได้ถอนกันเสมอเสมอเด้อนะคะ มีอหย่างนะคะ ก็ทักไปหาพี่นีได้เด้อ ทักมานะคะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืม อย่าลืม อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ ทัก ไอ ดี ตรงนี้มาเด้อนะคะ ทัก ไอ ดี มานะคะ โชคดีทุกคนค่ะ ได้ถอนกันรัวๆนะคะ ฝากช่องนาคาพารวยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ